เอาแล้ว เอาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
จ้าก่อน จ้าก่อน สวยๆ สวยๆ จ้าก่อน กวัก กวัก สวยๆ กวัก สวยๆ ฝากดีๆ ฝากดี
ๆ เดี๋ยวดูเขาให้ทำอะไรดาวเรือง
ฝากดีๆ ฝากก่อน ฝากดีๆ โอ้ย สู้พี่ทองไม่ได้หรอกดาวเรือง
ดาวเรืองอยากกินกล้วย
ดู ดู ดู
ดาวเรืองสูงให้พ่อวะ เดี๋ยวพ่อก็ตกหรอกเอ๊ะ
เอ๊ะ ไป
แกล้งพ่อปะนี่ อยู่บ้านนะพี่ทอง สุดหล่อ
ไป เอ๊ะ มาต่อเลย เอ๊ะ แม่ เอ๊ะ โอ้ กล้วยนี่จะล้มจะหักแล้ว กันหน้าเยอะ เฮ้ย
ดู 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 ขโมยกินอีก ที่เวลาให้อยู่บ้านแล้วไม่อยากจะกิน ดาวเรืองเดินให้มันตรงๆ หน่อยสิ
ตา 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 ตา
เก็บกิน
ถนนเขาเฮ้ย
หิวเนาะดาวเรือง
ทำไมรกถนนเขา เอาอ้อยมาโยนทิ้งไว้กลางถนนเนาะดาวเรือง กินหมดครับ ไม่ใช่เขามาวางไว้ให้ช้างเขากินเฮ้ย
ดูดูขโมยของเขาอีกแล้ว
โอ้ หวานจ้อยเลยดาวเรืองบอกหวานจ้อยเลย มาน้อยเอาไว้น้อยโพดดาวเรืองบอก
เขาก็ถามหาใครมาขโมยอ้อยเขา
โอ้ย ดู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  ดูกลัวพี่แซมดูแซมก็กินหญ้าอยู่ดีๆ กลัวเขาทำไมเฮ้ย
ดูดู
มั่วแล้วไอ้ดาวเรืองมั่วแล้วนี่ฮะ ไอ้มั่วแล้วนี่
ที่เวลาพี่ท้องไม่เห็นกลัวแบบนี้บ้างเลยดูเขา นี่ หูกลางซะใหญ่เชียวนะดาวเรือง ดูดู
โอ้ย ไปบ้านดาวครับ โอ้ย
เดินดีๆหน่อย
เป็นยังไงอยู่ ฮะ
นั่นไม่แก๊สหัวเราะเลยเห็นไหม
เป็นยังไง
โอ้ พี่ฟ้ามาโรงเรียนวันนี้ระทึกแน่นอนเลยสมพ่อดาวเรืองอันนี้แหละ
เข้าเลยพี่น้องเอ้ยเจ้า
โอ้นั่น เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย
แต่เพราะว่าดาวเรืองกลางหูมาตั้งแต่หนู
ว่าตะบันงอกแงกงอกแงกงอกแงก
ดาวเรืองรู้ วันนี้เจอเพื่อนซีเพื่อนซี ดาวเรืองอยู่ไม่เป็นสุขตั้งแต่เดินออกจากบ้าน ดูดูดูคิดถึงไหมล่ะเพื่อนฟ้ามาแล้วดาวเรือง
นี่ก็เฝ้าห้องเด้เขาไม่ได้พ่อกระโดดนู่น เห็นว่ามันล็อกเล็กล็อกเล็กตั้งแต่นั้นแล้ว
นึกว่าแต่กลัวพี่แซมที่ไหนได้ไม่ได้กลัวพี่แซมนี่
มันล็อกเล็กล็อกเล็กมันหันหน้าหันหลังว่ามันนี่มันคิดไปอย่างนี้
เจอพี่ฟ้าเจอพี่ฟ้า
เออ พอไปฟ้าเปิดหน่อยเดียวมันเกาอันลาน เป็นยังไงแม่แม่ได้ยินเสียงดาวเรืองร้องหรือยังทีนี้ มีเสียงอีกไหมนานแล้ว
กลิ่นมันหอมกันเนาะ
<laughs> เขามาพอกันโดนกระสอบมาแล้ว
ดูไม่ยอมเดินไม่ยอมเดิน
ไม่มีใครอยากเดินเลยเอา
พี่ฟ้าไม่เดินดาวเรืองก็ไม่เดิน ดาวเรืองหูกลางอ่ะ
ไม่พี่ฟ้าก็ไม่ยอม ได้ดาวเรืองเดินก่อนเขาก็ไม่ยอม
เดินพร้อมกันเนาะ ดู <laughs> น้องดาวเดินตามหลัง
น้องดาวคุมท้ายน้องดาวคุมท้ายบอกว่าเดี๋ยวดาวคุมท้ายให้
สงสัยวันนี้น่าจะมาเซอร์ไพรส์ดาวเรืองหรือเปล่าเนี่ยเอาน้องดาวไปรับ เอาจอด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  เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว พี่ฟ้าร้องดาวเรืองเปิด
ลง
อ้าววันนี้จะหยุดระทึกตอนไหนนี่ จะหยุดระทึกไหมตอนนี้
อย่าเป้าอย่าเป้า ค่อยๆไป
เดี๋ยวไฟฟ้าหางชี้หางชี้อยู่ ไปแล้วไปแล้วดูแยกกันแยกกัน
ดาวมุ่งนี่ดงหญ้าดาวต้องคอย เป็นยังกันว่า
อ๋อเออไปแล้วเออ ดูดาวเรือง
อ๋อนี้ พี่ฟ้ามาโรงเรียนนะครับแม่ FC มาเจอกันกลางทาง เกิดเหตุการณ์เลยนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ <laughs> โอ้เอาไม่อยู่ครับแม่ FC เอาไม่อยู่ตอนนี้ก็ต้องแยกย้ายแยกกันอยู่บ้างนะครับถ้าอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันจะติดกันแรง เลยต้องแยก อยู่กับน้องดาว ส่วนคุณนายของเราอยู่นู่นนะครับ นู่น ร้องล่อล่อล่อให้ดาวเรือง อยากให้ดาวเรืองมาหา นู่น ดาวเรืองก็หางชี้แล้ว หางชี้แล้ว สีฟ้าร้องขึ้นมาแล้วหางชี้เลย สีฟ้าร้องขึ้นทีไรหางชี้หมุนติ้วติ้วเลย ตัวเปิด ตัวเปิด เขาร้องก็ได้แต่ว่าเขาไม่เป็นไรนะ แต่ดาวเรืองของเราสิตัวหนัก ตัวอาการหนักกว่าเขา เขาร้องแต่เขาไม่เป็นไรครับ สีฟ้าร้องเมื่อไหร่นะ ดาวเรืองงานเข้าทุกทีเลยแม่ๆ เอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ลูกสาวเรา ฮะ คุณนาย ทำไมเป็นอย่างนี้คุณนาย อย่าติดเขามากนักเลย โอ้โห ไม่คาดคิดว่าจะมาเจอกันกลางทางด้วยนะวันนี้ ไม่คาดคิดว่าจะมาเจอกันกลางทาง เอาละ ยอด สุดยอด สุดยอด เจอกัน อ่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แม่ๆ FC ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วย รักพี่ทอง รักดาวเรืองน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองและดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ